HONOR เปิดตัวอุปกรณ์ เอ ไอ ที่กำลังจะเปลี่ยนแปลงโลก การประกาศนี้เป็นก้าวยิ่งในอุตสาหกรรม AI Device โดย HONOR ที่นำเสนอ HONOR Robot Phone อุปกรณ์ที่รวม เอ ไอ หลายมิติ และเทคโนโลยีที่น่าตื่นตาตื่นใจ แต่ที่น่าสนใจคือ HONOR Robot Phone เป็นการผสาน เอ ไอ กับหุ่นยนต์ และสมาร์ทโฟนเข้าด้วยกัน มันเป็นอุปกรณ์ที่มีความสามารถหลายมิติประกอบด้วย เอ ไอ หลายรูปแบบ มีความสามารถในการประมวลผลข้อมูลแบบหลายมิติ ให้ประสิทธิภาพและประสิทธิผลที่ยอดเยี่ยม ความสามารถแบบหุ่นยนต์ ผสานเทคโนโลยีหุ่นยนต์ ทำให้อุปกรณ์สามารถเคลื่อนไหวและปฏิบัติการได้เหมือนหุ่นยนต์ ระบบกล้องถ่ายภาพขั้นสูง มีคุณภาพภาพที่ยอดเยี่ยม และเทคโนโลยีการถ่ายภาพที่ขั้นสูง HONOR Robot Phone เป็นอุปกรณ์ที่มีความโดดเด่นในการผสานเทคโนโลยีสามมิติเข้าด้วยกัน ซึ่งเป็นเพียงเริ่มต้นเท่านั้น อุปกรณ์นี้เป็นส่วนหนึ่งของแผน ALPHA PLAN ของ HONOR ที่มุ่งสู่การเป็นผู้นำในเทคโนโลยี เอ ไอ ระดับโลก และนี่คือสิ่งที่ส่วนใหญ่คนอาจพลาด HONOR จะเปิดเผยรายละเอียดเพิ่มเติมเกี่ยวกับอุปกรณ์นี้ ใน MWC สองพันยี่สิบหก และ Mobile World Congress สองพันยี่สิบหก ที่เมืองบาร์เซโลนาประเทศสเปน จงติดตาม และเตรียมตัวเอง ให้พร้อมสำหรับการเปิดตัวที่น่าตื่นเต้นนี้ สำหรับผู้ที่ต้องการเรียนรู้เพิ่มเติม คุณสามารถดูวิดีโอและเยี่ยมชมเว็บไซต์ของ HONOR ที่ให้ข้อมูลเพิ่มเติมเกี่ยวกับ HONOR Robot Phone วิดีโอ เอช ที ที พี เอส colon slash slash drive google com slash file slash d slash หนึ่ง สี่ g สาม สอง v หนึ่งเจ็ด v g v d j slash view question mark U S P เท่ากับ sharing เว็บไซต์ เอช ที ที พี เอส colon slash slash www honor com slash global slash event slash honor robot phone slash คุณคิดว่าอุปกรณ์ เอ ไอ ชนิดใหม่นี้จะเปลี่ยนแปลงวงการเทคโนโลยีไปได้อย่างไร อย่าลังเลที่จะแสดงความคิดเห็นของคุณในส่วนความคิดเห็นด้านล่าง มาร่วมกันเติบโตในประสบการณ์การใช้งาน เอ ไอ ที่น่าตื่นเต้นนี้กันเถอะ